สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆทุกท่านสำหรับปีใหม่นี้สาวดอยก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคน จงพบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขความสบายกายทั้งใจทั้งกาย คิดหวังสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีๆเป็นสิริมงคลกับชีวิตก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างแต่หากเผลอคิดสิ่งใดที่มันไม่เป็นมงคลกับชีวิตก็ขอให้ความคิดนั้นจงมาลายหายสูญไปในบันดลนะคะ สำหรับ สาวดอยปีใหม่ก็ ไม่ได้มีอะไรใหม่ๆนะชีวิตก็คงดำเนินไปเรื่อยๆเดิมๆเหมือนกัน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน พบเจอแต่สิ่งดีๆกิจการการงานรุ่งเรืองไม่ว่าใครจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็พบเจอแต่สิ่งดีๆเอาดีเข้าไว้ก่อนเอาดีออกจากไม่ดีไว้ก่อนเมื่อดีแล้วอย่างอื่นก็จะตามมาเองนะคะ โชคดีมีสุขตลอดปีและตลอดไปสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสำหรับเราทุกคนก็คือการมีสุขภาพที่ดีสุขภาพแข็งแรงเมื่อเรามีสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงแล้ว เราจะพาร่างกายและจิตใจของเรา ใช้ดำเนินชีวิตได้เรื่อยๆ แบบไม่มีลิมิตโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้สาวดอยก็มีอะไรจะมาให้ดูแบบตื่นตานิดหนึ่งสำหรับตัวเองนะคะมาเดี๋ยวสาวดอยจะพาไปดูอะไรตามมาดูเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือลิ้นมังกรที่สาวดอยเอามาปลูกไว้นะคะก็สาวดอยก็เพิ่งจะตื่นเช้ามาเมื่อเช้าเปิดประตูมาก็อยู่ๆนึกอยากจะมาชื่นชมต้นไม้เนาะมารดน้ำด้วยเนี่ย อ้าวลิ้นมังกรนี่เขามีดอกด้วยเหรอสาวดอยก็เพิ่งจะเคยเห็นดอกของมันนี่แหละ สาวดอยก็ไม่รู้หรอกนะว่า ดอกอันเนี้ย คือต้นลิ้นฟ้าลิ้นมังกรเนี่ยจะมีดอกเพราะว่าเพิ่งเคยเห็นจริงๆเนาะไม่เคยสนใจเลยว่าอย่างนั้นเถอะ พอทีนี้พอได้เห็นก็ตื่นเต้นนิดนึงเนาะเนาะแล้วก็เป็นต้นที่เราเอามาปลูกด้วย แล้ว อันนี้ก็น่าจะหลายวันแล้วละมั้งแต่ทำไมสาวดอยไม่สังเกตเพิ่งจะตื่นมาเมื่อเช้าก็เพิ่งจะสังเกต แค่นี้ยังไม่พอยังไม่จบนี่ งาช้างค่ะงาช้างงวงช้างหรืองาช้างเนี่ย อันนี้ก็ออกดอกเหมือนกันโอ้โห ตื่นเช้ามาเห็นไหมคะ ดอกสวยด้วยนะเนี่ยสาวดอยก็เพิ่งจะเคยเห็นอีกเหมือนกัน แล้วก็มาสังเกตเช้านี้พร้อมกันนี่แหละเจ้าค่ะเอ้ยเนาะ งามค่ะงามสวยเนาะสวยเนาะ เนี่ยตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเพิ่งจะเคยเห็นเนาะโอ้ เนี่ยสำหรับคนอื่นที่อาจจะเห็นบ่อยแล้วก็คงจะไม่เป็นไรเนาะไม่เท่าไหร่อาจจะไม่เท่าไหร่แต่สาวดอยเพิ่งจะเคยเห็นไง เพราะฉะนั้นสาวดอยก็อยากจะเอามาโชว์เอามาให้เพื่อนได้ดูได้เห็นมั่ง นี่สวยไหมสวยเนาะ แม่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ คืออาจจะเป็นเรื่องปกตินะคือมัน ต้นมันก็จะมีดอกมีอะไร แต่ที่สาวดอยตื่นเต้นไม่ใช่อะไรเพราะว่าเป็นต้นที่บ้านสาวดอยแล้วสาวดอยปลูกเอง แล้วทีนี้สาวดอยก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เอามาปลูก ก็สวัสดีปีใหม่นะคะนี่ เป็นการเริ่มต้นวันปีใหม่ก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้รับแต่สิ่งดีๆสิ่งดีๆอะไรโอ้ยได้เห็นเนี่ยลิ้นมังกรมังกรนะคะลิ้นมังกรออกดอก งาช้างงวงช้างก็ออกดอกให้ กวักมรกตนะคะกวักมรกตก็กำลังแตกต้นอ่อนๆออกมา ตอนนี้ที่สาวดอยลุ้นอยู่ก็คือวันนี้ ต้นนางกวัก นางกวักนี่ก็เนี่ยเห็นไหม เงา เงาก็คือลำต้นหัวต้นน่ะบ้านสาวดอยเขาเรียกเง่าเนาะเง่ารากเง่าของมันนั่นแหละกำลังก็ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะ ส่วนอันนี้ก็เหี่ยวลงละเดี๋ยวก็หัวใหม่กำลังจะแตกออกมานะคะสำหรับนี่หมาแคะเนาะดูหัวกระจายละ หัวเริ่มแตกหัวกระจาย อันนี้ก็เริ่มแตกหัวกระจายแล้วเหมือนกันดูใบเนี่ยเริ่มแตกออกไปเรื่อยๆสาวดอยลืมพรวนดินเดี๋ยวจะต้องมาพรวนดิน ต้นเฟิร์นก็แห้งไปละแต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ ส่วนนกคุ้มก็ มาลายหายสูญไปหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเพราะว่าหัวมันยังอยู่ ส่วนต้นอันนี้นะคะต้นมหาโชคมหาลาภก็ดอกก็ได้บานเต็มที่แล้วก็เหี่ยวเนาะมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามวาระของมัน สองกระถางนี้ก็แห้งเหี่ยวลงแล้วเช่นกันนะคะ ส่วนต้น นี่หุ้มเงินหุ้มทองก็ดอกก็ได้ร่วงไปหมดแล้วเพราะว่าได้ออกดอกมาหมดไอ้นี้แล้วเนาะแล้วก็แตกลูกแตกกอกำลังแตกหน่อแตกอะไรกระจุกกระจิกกระจุกเดียเต็มกระถาง นี่ส่วนหงอนพญานาคนี่สาวดอยก็งงเหมือนกันน่ะ ต้องมาปลูกใหม่ซ้ำเรื่อยๆสาวดอยยังเลือกที่ให้เขาไม่ถูกอะนะ ไม่รู้ว่าเขาชอบแบบไหนแต่ไปเห็นคนอื่นเขาปลูกมันสงสัยต้องยกขึ้นไปไว้สูงๆหน่อยหรือว่ายังไง ก็ประมาณนั้นเนาะไปมามามาวนกลับมาวนกลับมา นี่อุ้ยเนาะ เพิ่งจะเคยเห็น งาช้างออกดอกลิ้นมังกรก็ออกดอกบู สวัสดีปีใหม่ลิ้นมังกรแล้วก็ดอกงาช้างเนาะ อันนี้เป็นไม่รู้ว่าเขาเรียกว่างาช้างหรืองวงช้างแต่สาวดอยเรียกงาช้างอะนะ สำหรับบรรยากาศรอบบ้านสาวดอยเช้านี้ก็จะประมาณนี้นะคะดูท้องฟ้าโอ้ยโล่งแจ่มใสสดใสสดชื่น แล้วก็นี่ ดูบรรยากาศนะคะตอนนี้เวลาก็ แม่กี่โมงแล้วเนาะ8 โมงกว่าจะ9 โมงละสายและแดดก็ออกแล้วเสียงนกจูบจูบจิบจิบ เนี่ยบนต้นลำไย ก็จะอยู่บนต้นอันนี้ ต้นลำไยต้นโน้นก็จะเป็นที่อยู่ของมัน โอเค ปะเดี๋ยววนกลับมาดูตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน วันนี้เป็นวันปีใหม่แถวบ้านสาวดอยหลายๆบ้านเขาก็เหมือนจะเตรียมฉลองกันเนาะฉลองปีใหม่เมื่อคืนนี้เขาก็อาจจะมี ฉลองเขาดาวอะไรสาวดอยเองก็ขึ้นไปกับหลานๆเนาะ เมื่อคืนก็ขึ้นไปกินบาร์บีคิวกับหลานๆเพราะพอดีพี่สาวเขาโทรมาชวนก็ขึ้นไป โอ้ยพอถึงเวลากินจริงมันก็กินได้ไม่เท่าไหร่หรอกมันยังไงก็ไม่รู้เนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ในส่วนตัวของสาวดอยเองตลอดระยะเวลาตั้งแต่ที่เรารู้จักกันในโลกโซเชียล หรืออาจจะเคยพบเคยเจอกัน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สาวดอยได้กระทำผิดพลาดพลั้งไปต่อเพื่อนพี่น้องทุกคนสาวดอยก็กราบขอขมากรรมและขออโหสิกรรมทุกกรณียกรรมกับเพื่อนพี่น้องทุกท่านทุกคนนะคะอโหสิอโหสิอโหสิค่ะ แล้วสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลที่สาวดอยได้สร้างไว้ดีแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้ง มโนกรรมวจีกรรมและกายกรรมอันเป็นกรรมดีๆเป็นบุญเป็นกุศลสาวดอยขอน้อมนำองคุณบารมีเป็นประธานในการน้อมแผ่อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเพื่อนพี่น้องทุกท่านทุกหมู่เหล่าทุกชั้นภูมิให้เขาเหล่านั้นได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญของสาวดอยโดยทั่วกันแล้วให้เขาหลุดพ้นจากบ่วงทุกข์บ่วงกรรมทั้งปวงเถิด โส โสโสแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสาวดอยรักทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสาวดอยปีใหม่นี้ขอให้เฮงเฮงปังปัง บ๊ายบายค่ะ